สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่อง108 Story กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้คุณได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ที่เราได้แต่งขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมและก็รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง ชื่อนครสิริวัฒน์ ปกครองโดยพระราชาศรีอุทัย และพระมเหสีสุคนธา พระราชาผู้นี้ ยังมีสนมอีกอยู่หลายคน แต่มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่พระองค์ ทรงแต่งตั้งให้เป็นสนมฝ่ายขวา คือนางอิสรา และสนมฝ่ายซ้าย คือนางอัปสร ซึ่งทั้งสองนางนั้นต่างมีความอิจฉาริษยาอยู่มาก เพราะนางทั้งสองนั้น อยากที่จะยกฐานันดรของตน ขึ้นเป็นพระมเหสี แต่เนื่องด้วยทั้งนางสนมและพระมเหสี ยังมิสามารถมีบุตรธิดาให้แก่พระราชา ทั้งสามต่างหาวิธีเพื่อที่จะทำให้ตนนั้นได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะหายาวิเศษใดๆ ที่พวกนางจะหาได้ หรือพึ่งพาเวทมนต์ไสยเวทที่โด่งดังในที่ต่างๆ พวกนางนั้นก็พากันไป ด้วยนางหวังว่าจะสามารถช่วยให้นางนั้น ได้มีรัชทายาท สืบเชื้อสายแก่พระราชาได้ และหวังที่จะเป็นที่โปรดปราน ในตำแหน่งพระมเหสี คืนวันหนึ่ง พระมเหสีสุคนธาได้ทรงสุบินว่า พระองค์นั้นได้รับลูกแก้ววิเศษดวงหนึ่ง จากพระอินทร์ ลูกแก้วลูกนั้นล่องลอยไปทั่วตำหนักของพระองค์ จากนั้น ก็ลอยเข้ามาสู่ท้องของพระองค์ พระองค์นั้นได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน จากนั้น ก็ทูลเรื่องราวเรื่องนี้ให้แก่พระราชาทรงทราบ พระราชา ได้ให้โหรหลวงเข้ามาทำนายในเรื่องราวความฝันของพระมเหสี โหรหลวง ได้ให้คำทำนายว่า จะมีผู้มีบุญญาธิการ มาจุติกับพระองค์ แต่จะพลัดพรากจากพระบิดาและพระมารดาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ และกลับคืนมา เมื่อครั้นอายุครบ18 ปี เมื่อนางสนมทั้งสองได้ยินเรื่องราวที่โหรหลวงกราบทูล ต่างเกิดความกังวล และริษยา ถ้าหากพระมเหสีทรงตั้งครรภ์จริงๆ นางก็คงเป็นที่โปรดปรานเป็นแน่แท้ หลังจากนั้นไม่นานพระมเหสีก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นจริงๆ เป็นดังที่นางสนมนั้นคาดหมายไว้จริงๆ พระมเหสีทรงเป็นที่โปรดปรานแก่พระราชาเป็นอย่างมาก จนนางนั้นได้คลอดพระโอรส ที่รูปงามทั้งผิวพรรณหน้าตา สมกับเป็นผู้มีบุญญาธิการ ในระหว่างที่ชุลมุน กับเรื่องราวที่พระโอรสคลอด นางสนมผู้ริษยาทั้งสอง คิดที่จะกำจัดโอรสน้อย จึงให้บริวารคนสนิทแฝงตัวเข้าใกล้กับหมอหลวง ซึ่งทำคลอดให้แก่พระมเหสี เมื่อหมอหลวงเผลอ นางผู้นั้น นำพระโอรสออกมาแล้วทิ้งที่แม่น้ำ เพื่อกำจัดพระโอรสน้อย ให้ผลตามคำสั่งของนางสนมทั้งสอง แต่พระอินทร์ผู้คอยเฝ้ามองโอรสน้อยผู้นี้ ได้ทรงบันดาลให้ พระโอรสนั้นลอยขึ้นมาบนน้ำ ไหลไปตามแม่น้ำจนพบเข้ากับพระฤาษี ที่มีญาณทิพย์ ซึ่งพระฤาษีนั้น ได้รับคำสั่งจากพระอินทร์ ให้ดูแลเด็กน้อยผู้นี้ให้ดีเพราะเขาเป็นผู้มีบุญญาธิการ เมื่อเติบโตไปจะเป็นใหญ่เป็นโตเจ้าผู้ครองเมือง พระฤาษีเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ และตั้งชื่อให้โอรสน้อยว่า สมุทรสุนทร และบอกแก่พระองค์ว่า พระองค์นั้นเป็นพระโอรสแห่งนครสิริวัฒน์ พร้อมถ่ายทอดวิชาให้แก่โอรสน้อย โอรสน้อยเติบโตเป็นหนุ่มหน้าตาผิวพรรณงดงาม เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาด สามารถเรียนรู้วิชาการต่างๆได้อย่างรวดเร็วจนพระฤาษีหมดวิชาที่จะถ่ายทอดให้ ท่านจึงให้โอรสน้อยเดินทางไปศึกษาวิชาความรู้กับครูอาจารย์ของพระฤาษี ซึ่งมีวิชาความรู้อีกมากมาย พระโอรสจึงกราบลาพระฤาษีเพื่อเดินทางไปพบกับฤาษีปู่เจ้าที่เป็นครูอาจารย์ของพระฤาษี ระหว่างเดินทางก็พบกับอุปสรรคมากมาย ซึ่งเป็นบทพิสูจน์จากสวรรค์ ที่จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ เมื่อพระโอรสเดินทางผ่านเมืองนครวัฒนา พระองค์ได้ทราบข่าวว่า มีพระธิดาเมืองนั้นถูกคำสาปจากอสูรร้ายให้กลายเป็นกบในคราที่อสูรนั้นเข้าบุกมายึดเมืองแต่เมื่อล่าถอยกลับไปก็ไม่ได้คลายคำสาปให้แก่นาง แต่อสูรนั้นได้บอกไว้ว่า จะมีผู้มีบุญผ่านมา และช่วยให้นางนั้นกลับมาเป็นมนุษย์ดังเดิม ซึ่งนางนั้นรอคอยผู้มีบุญมาช่วยให้นางกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม พระราชาแห่งเมืองนี้ได้เป่าประกาศ ว่ามีผู้ใดสามารถช่วยธิดาของตนได้ ตนจะยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ มีผู้คนผ่านมา และเป็นผู้เรืองเวท หลายต่อหลายคน ไม่สามารถทำให้นางนั้นกลับมาเป็นดังเดิม นางรู้สึกหมดหวัง ที่จะกลับมาเป็นมนุษย์อีก จนได้มีพระโอรสสมุทรสุนทรผ่านมา พระองค์นั้นได้เข้าเฝ้าพระบิดาของธิดากบ และหาทางที่จะแก้ไขคำสาป ทั้งสองเป็นคู่บุญบารมีกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ซึ่งชาติภพนี้ ก็ยังได้กลับมาเป็นคู่ครองกัน พระโอรสน้อยทำพิธีร่ายมนต์คาถา คำสาปที่ถูกผูกมัดธิดากบ ก็ถูกคลายจนนางนั้นกลายเป็นร่างมนุษย์ ที่มีหน้าตาผิวพรรณนั้นสวยงามกว่าหญิงใดในเมือง ทำให้สมุทรสุนทร เกิดความชอบพอนางธิดากบผู้นี้ พระธิดา ก็รู้สึกดีกับพระโอรส ทั้งสองตกหลุมรักกัน แต่เนื่องด้วยพระโอรส ยังต้องเดินทางไปศึกษาวิชาจากพระฤาษีปู่เจ้า จำเป็นต้องขอลาพระราชาพระมเหสีและนางธิดากบ ไปร่ำเรียนวิชาเสียก่อน ส่วนพระราชานั้นดีใจ ที่ธิดาน้อยของตนนั้น กลับกลายร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม เลยต้องทำตามคำมั่นสัญญา จึงได้ตรัสแก่พระโอรสว่า จะยกเมืองให้แก่พระโอรสครึ่งหนึ่งตามคำสัญญาที่ให้ไว้ เมื่อพระองค์กลับมาจากร่ำเรียนวิชาแล้ว ในระหว่างที่เดินทางจากเมืองนครวัฒนา ไปพบกับพระฤาษีปู่เจ้านั้น ระหว่างทางพระโอรส ได้พบเข้ากับลิงเผือก ที่ติดกับดักนายพราน ลิงน้อยนั้นดิ้นรน หวังให้หลุดพ้นจากบ่วงนี้ แต่ยิ่งดิ้น ยิ่งโดนรัดแน่นเข้าแน่นเข้า พระองค์ได้ปลดแก้บ่วงนี้ จนเจ้าลิงหลุดออกมาได้ ลิงน้อยขอบคุณพระโอรสเป็นอย่างมาก ได้เอ่ยขอบคุณออกมาเป็นภาษามนุษย์ จนพระโอรสรู้สึกแปลกใจที่ลิงน้อยสามารถพูดได้ และขอติดตามพระองค์เดินทางไปด้วย พระองค์นั้นไม่ติดขัดอะไร ดีเสียด้วยซ้ำ จะได้มีเพื่อนเดินทางไปด้วยกัน เมื่อพระองค์เดินทางไปถึงสำนักของพระฤาษีปู่เจ้า พระองค์เข้าไปกราบพระฤาษี และร่ำเรียนวิชามนต์คาถาไสยเวทต่างๆจนสำเร็จ ภายในเวลาไม่นาน จากนั้นพระองค์ก็ได้กราบลาพระฤาษีปู่เจ้า พร้อมกับลิงเผือก เพื่อเดินทางกลับ ก่อนเดินทางกลับ พระฤาษียังมอบยาวิเศษที่สามารถชุบชีวิตคนได้ ให้แก่พระองค์ เพราะคิดว่า พระองค์เป็นคนดีมีคุณธรรม คงใช้สิ่งวิเศษนี้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ เมื่อพระองค์ออกเดินทางจากสำนักของฤาษีปู่เจ้า มาถึงยังเมืองนครวัฒนา พระธิดากบ รู้สึกดีใจมากที่พระโอรสได้เดินทางกลับมา ด้วยความรักที่ทั้งสองนั้นมีให้กัน เมื่อคราที่พระโอรสได้รักษานางธิดากบ ทำให้ทั้งสองนั้นกราบทูลพระราชา พระราชานั้นไม่ได้ขัดขวางหรือกีดกันแต่อย่างใด แถมยังสนับสนุนทั้งสอง แต่เนื่องด้วยพระโอรสยังต้องเดินทางกลับไปยังบ้านเมืองของตน เพื่อทูลแจ้งแก่พระบิดาและพระมารดา ที่พระองค์พลัดพรากมานานกว่า 18 ปี ว่าตนนั้นยังมีชีวิตอยู่ จึงออกเดินทางอีกครั้ง สู่เมืองนครสิริวัฒน์ เมื่อเดินทางไปถึง ก็พบกับบ้านเมืองที่วุ่นวาย เกิดภัยพิบัติ ทำให้บ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์ในเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้แห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพง ชาวบ้านชาวเมืองนั้นเดือดร้อนกันยกใหญ่ ซึ่งนำความกลัดกลุ้มแก่พระราชาเป็นอย่างมาก พระโอรสสมุทรสุนทรไม่รีรอ เข้าเฝ้าพระบิดา และนำความถวายแก่พระองค์ว่า พระองค์คือพระโอรสที่สูญหายไปเมื่อ 18 ปีก่อน ได้รับการเลี้ยงดูจากพระฤาษีและร่ำเรียนวิชามนต์คาถาไสยเวทต่างๆ จนสำเร็จ และได้เดินทางกลับมายังบ้านเมือง เพื่อแจ้งข่าวคราวแก่พระองค์ เมื่อพระราชานั้นได้ทราบก็มีความดีใจเป็นอย่างมาก ที่โอรสของพระองค์ได้กลับมา โอรสน้อยยังถามถึงพระมารดาของพระองค์ พระราชาได้แจ้งความให้ทราบว่า พระมารดานั้นสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่ร่างกายของนางยังไม่เน่าเปื่อยแต่อย่างใด พระองค์เลยเก็บร่างนางไว้ในโลงแก้วบนพระราชฐาน หวังว่านางนั้นจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา พระโอรสขอเข้าพบกับร่างของพระมารดา เพื่อที่จะรักษาให้นางนั้นได้กลับมามีชีวิตดังเดิม จากนั้นพระราชาได้ให้ราชองครักษ์นำพระโอรสไปเข้าพบกับร่างของนาง เมื่อพบกับร่างของพระมารดา พระองค์ใช้ยาวิเศษที่พระฤาษีปู่เจ้า ได้ให้กับพระองค์มา รักษาพระมารดาให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา นางนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็ดีใจที่ได้พบกับพระโอรสน้อย ที่นางนั้นเฝ้ารอการกลับมาจากคำทำนายของโหรหลวงครั้นที่ยังตั้งครรภ์อยู่ ด้วยบุญญาธิการของพระโอรส ก็ยังช่วยเหลือบ้านเมือง โดยใช้วิชา เรียกลม เรียกฝน ให้ตกต้องตามฤดูกาล สร้างความปลาบปลื้มใจแก่พระราชาเป็นยิ่งนัก รวมทั้งบรรดาข้าราชบริพาร ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ต่างยกย่องสรรเสริญพระองค์ ทำให้ผู้คนนั้นรักใคร่พระองค์ยิ่งนัก บ้านเมืองสงบสุข และด้วยการเจริญเติบโตของพระองค์นั้น ถึงวัยที่ต้องมีคู่ครอง พระองค์ทูลขอพระราชบิดา และพระมารดาว่า พระองค์นั้นมีนางในใจ ซึ่งเป็นพระธิดาแห่งนครวัฒนา หลังจากนั้นทั้งสองเมืองก็ได้ปรองดองกัน ส่งเครื่องราชบรรณาการให้แก่กันและกันตลอดมา ทั้งสอง พระโอรสสมุทรสุนทรและพระธิดากบก็ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดมา แต่ ยังสงสัยกันไหมครับว่า นางสนมทั้งสองนั้นหายไปไหนกัน เฉลยให้ก็ได้นะครับว่า หลังจากที่นางได้ให้บริวารทาสนำพระโอรสไปทิ้งน้ำ กลับมีผู้คนเห็นว่า นางนั้นคือบริวารของนางสนมทั้งสอง พระราชาเลยให้ทหารสืบความ จนนางทั้งสองยอมรับความผิดที่ได้กระทำ พระราชาได้สั่งให้ทหาร โบยนางทั้งสามจนสิ้นชีวิตไป นิทานเรื่องนี้สอนให้ทุกคนได้รู้ว่า ถ้าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะวนเวียนกลับมาสู่ตนได้ นี่คือเรื่องราวของเจ้าหญิงกบผู้ถูกสาปที่ได้แสดงข้อคิดให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไป และใน EP หน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอให้คุณได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ